ฮัลโหล สวัสดีนะครับผม วันนี้วันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ วันนี้เป็นวันอังคารและจริงๆ challenge นี้เปลี่ยนตั้งแต่วันจันทร์เมื่อวานนี้นะครับ แต่ไม่มีเวลามาเล่นเลย ก็เลยเก็บเป็นวันคิดว่ามันวันไหนก็ได้ในอาทิตย์นี้นะ ถ้าว่างก็มาเล่นนะครับ ก็พอดีวันนี้สะดวกมาเล่นก็เล่นเคลียร์ไปแล้วนะครับ เข้าไปเกมเดียวเลยเกมแรกเกมเดียวจบเลยครับ ง่ายดีเพราะว่า คนที่ร่วมด้วยเนี่ยเขามีประสบการณ์เยอะครับ ดูจากเลเวล account เขา เลเวลตัวละคร <laughs> ไม่ใช่เลเวล account ถูกละ 999 คนหนึ่งอีกแล้วก็อีก 2 คนที่ดูเลเวลสูงแล้ว พวกนี้จะมีประสบการณ์เล่นซ้ำบ่อยแล้ว บางคนก็อาจจะดูโง่ๆนิดนึง แต่ก็นิดหน่อยอ่ะมันไม่เป็นไรละครับ คือนิดเดียวอย่างส่วนมากเขาจะเล่นแล้วดีมีประโยชน์ก็โอเคละ คือถ้าเราร่วมกับคนแบบนี้นะโอ้โหสบายครับ สบายคนที่เป็นงานอยู่แล้วอ่ะคือประสบการณ์ที่ผมเล่นมานะ มันจะต้องเล่นกับคนพวกนี้ถึงจะง่ายครับ ถ้าไอ้พวกมือใหม่แล้วเข้ามาเล่น challenge นะครับ มันจะดูโง่ๆแบบง้องแง้งเลยอ่ะเหมือนกับว่าชั่วโมงการบินมันยังน้อยอ่ะอะไรแบบนั้น คือในด่านนั้นอ่ะมันยังรู้งาน ไม่ค่อยรู้จังหวะ ไม่ค่อยรู้ว่าควรจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะครับ ผมก็สไตล์เดิมครับคือเล่น medic เพราะว่ามันเหมือนกับ มันเป็นคลาสที่คนไม่ค่อยชอบเล่นกันนะครับ แต่ผมว่ามันควรจะมีคนหนึ่งอ่ะที่เล่น medic แล้วมีประโยชน์นะครับ แล้วจังหวะ heal มันต้องได้ด้วยครับ ผมก็จะ คือบางคนน่ะเล่นเป็น medic แต่ไม่ค่อย stim pistol ใส่คนอื่นน่ะคือจะเอาไว้ฉีดตัวเองคนเดียวเลยอะไรแบบนั้นก็ดูโง่ไปครับ แล้วเวลาเล่นคนเดียวมันก็ไม่รอดหรอก มึงต้องช่วยทั้งทีม คือมึงต้องยิงทั้งทีมครับ แต่ว่าทีนี้เนี่ยพอเล่นแบบ hard เราจะรู้สึกว่า ไอ้ supply equipment น่ะมันจะน้อยนิดนึง คือถ้าเกิดเจอกับคนที่ไม่ค่อยเป็นนะ เขาจะหยิบไปหมดเลยครับ โดยที่ไม่เหลือให้ medic เลย ไอ้พวกนี้มันจะประมาณว่าไม่สนคลาสอื่นน่ะแต่พวกนี้เขาดูเหมือนเขาเป็นกันครับเขาเหลือไว้ให้กระเป๋า เขาเหลือไว้ให้ใบหนึ่งเขารู้ว่ามี medic คนหนึ่งไง ถ้าเกิดผมไม่ได้จากตรงนั้นนะ ผมจะไม่มี stim pistol ยิงคนอื่นเลยนะ เพราะว่าผมเอา ไอ้ประมาณ25%โอกาสที่จะไม่เสียมา ผมคิดว่ามันมีประโยชน์กว่า ประมาณนั้น คือเรายิงสามารถยิงได้เยอะขึ้น เพราะว่าตอนแรกผมนึกว่าไอ้ น่าจะเอาแบบระหว่างทางอ่ะสามารถเพิ่มได้อะไรอย่างเงี้ย โดยที่เราไม่มีกระเป๋า ไม่ต้องเก็บกระเป๋า ก็คือ kill 15 ซอมบี้ใช่ไหม แต่มันดันอยู่ในแถวเดียวกันอ่ะ เนี่ย มันอยู่ในแถวเดียวกันครับ มันเลยต้องเลือก ถ้าอันเนี้ยมันไปอยู่แถวเนี้ย ผมก็จะยอม เอาแค่ 3 อันก็พอครับ แต่มีโอกาสยิงแล้วไม่เสียกับยิงซอมบี้แล้วก็ยังเพิ่มอีกอะไรแบบเนี้ยนะ แบบนี้จะ perfect เลย แต่ว่าเดี๋ยว เขาคงมองว่ามันจะโกงเกินไปครับ เขาก็เลยเอา ให้มันมาอยู่แถวเดียวกัน <laughs> ผมคิดว่าโอกาสไม่เสียดีกว่า เพราะว่าโอกาสเติมมันน้อยครับ เวลาระหว่างทางอะ เรายิงไปยังไงมันก็ มันก็เหมือนกับเรามี 4-5 อันนะถ้าเกิดเรา เหมือนเรามี 5 อันนะครับโอกาสที่ไม่เสียมันมีมากกว่าไงบางทีเราไม่ต้องรอให้มัน ยิงซอมบี้แล้วเติมขึ้นมาเพราะว่าบางทีอาจจะไม่มีโอกาสอะไรประมาณนั้นครับ ผมก็วัดดวงแล้วอะคือถ้าซวยจริงๆก็คงต้องยอมแพ้ครับ defeat ไป <laughs> แล้วแต่โชคด้วยครับจะผ่านได้มันต้องแล้วแต่โชคด้วยถ้าเกิดแม่งไม่มีผลเลย 25% ไม่ติดเลยสักครั้งหนึ่งเนี่ยนะ Stim Pistol กูหมดเกลี้ยงเงี้ยกูก็ตายครับมีแต่ตายกับตายชัวร์ๆเลย อะไรประมาณนั้นฮะ โอเคก็ไม่มีปัญหาอะไรละ ก็ หมดมุกครับช่วงนี้ จริงๆผมก็เบื่อๆแล้วนะไม่ค่อยอยากจะเข้ามาเล่นแล้วครับ เดี๋ยวนี้ก็ไม่ได้เข้ามาเล่นเป็นประจำเหมือนเมื่อก่อนเหมือนช่วงที่ผ่านมาไม่นานเนี้ยที่เล่นแล้วติดเล่นแล้วเข้ามาทุกวันเลยแต่ตอนเนี้ยเข้ามาทำ challenge แต่เข้ามาทำ challenge แบบสัปดาห์ละครั้งอ่ะมันเหมือนกับว่ายังเก็บ challenge อยู่แต่ไม่รู้เก็บไปเพื่ออะไรครับคืออยากได้ไอ้ challenge coin ไงสีฟ้าๆนั่นน่ะ currency นะครับ ไอ้ challenge สีตัว C สีฟ้าอันนั้นแต่ว่าเอามาก็ไม่ได้ซื้ออะไรแล้วครับเพราะว่าไอ้ ซื้อไปหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวดูอันนี้นิดนึง ซื้อไปหมดแล้วครับซื้อจนเงินหมดแล้วไอ้พวกนี้ไม่อยากได้ครับเฉยๆ ก็ ไม่ค่อยมีอะไรจะซื้อแล้วครับ โดยส่วนตัวตอนแรกไม่คิดจะซื้อตั้งแต่แรกเลยด้วยซ้ำพวกนี้นะคือใช้ skin default มันก็ได้ครับชอบมากกว่าด้วยซ้ำแต่ว่าลองเปลี่ยนดูดิไหนๆก็มีก็เปลี่ยนไปครับ ก็ซื้อใส่ซื้อใส่ไป แต่พอใส่ไปแล้วก็เฉยๆนะไม่ค่อยได้ชอบ <laughs> ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ คือชอบอันเดิมมันมากกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรซื้อใส่ไปแล้วมันเหมือนกับเราทุ่มเทเสียเวลาไปแล้วนะได้ currency มาแล้วครับ มันใช้ความพยายามอยู่นะไม่ใช่ว่าได้ง่ายๆนะครับ เล่น hard คือต้องเชี่ยวชาญอยู่ พอสมควรครับ ไม่ยากมากจนเกินไป จะพยายามปรับเป็นไอ้ที่มันเป็น DLC ครับ อ่ะไม่มีละมีตัวนี้ที่ผมปรับกลับมาเป็น ซื้อ outfit ที่4ครับ แต่มันน่ารักกว่า <laughs> มันน่ารักกว่านะผมว่า ชุดนี้ก็ได้ DLC ไง เสียเงินจริงมาแล้วอ่ะ <laughs> อ่ะก็ถือว่าคุ้มค่าไปแล้วนะสำหรับผมมา World War Z แต่มันก็มันอยู่ดีนะแต่ตอนเนี้ยคือผมเบื่อแล้วไงมันเล่นมานานมากแล้วเอาไว้ถ้าเกิด เราทิ้งไปสักระยะหนึ่งแล้วย้อนกลับมาเล่นใหม่มันจะมันมากเลยครับมันจะสนุกมาก ผมก็ชอบอยู่แล้วผมถึงได้ไปติด Division ไงคือมันเป็นเกมอะไรที่ยิงยิงแหลกแหลกยิงแหลกยิงลานยิงแหลกลานเลยประมาณนี้นะผมชอบหมดเลยนะ คือตอนแรกก็ติด World War Z แต่พอไปเล่น Division ก็ไปติด Division นั่นแหละครับตอนเนี้ยคือมันมีอะไรให้ทำไง World War Z มันยังวนเวียนอยู่แค่นี้มันก็ไม่มีอะไรละ นะครับ Division มันยังมีแบบผ่านด่านแล้วก็เอ้ยไม่ใช่เก็บเลเวลแล้วก็ล่าไอเทมล่าอะไรแต่มันจะสุดอยู่แล้วนะ Division 2 ก็ตันไปแล้วครับผมอ่ะเบื่อแล้ว ตอนเนี้ย Division 1 ก็ใกล้แล้วเกือบจะตันแล้วครับตอนเนี้ยรู้สึกเหมือนแบบ กูต้องไปทำอะไรต่อวะเบื่อวะมันไม่มีอะไรจะต้องไปแล้วครับเหมือนเราพอใจแล้วว่าของที่เรามีอยู่ตอนเนี้ย โอเค หมดเท่านี้ครับ challenge ไม่ได้พูดถึงระหว่างทางที่ปะทะเลยว่ะ คือตอนสุดท้ายผมยิงเขาร่วงแต่มันก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะคือมันจบเกมพอดีครับเกือบไม่รอดเหมือนกันนะเกือบจะแพ้เหมือนกันนะผมก็คิดอยู่ว่าไอ้สองคนนั้นมันหายไปไหนวะมันจะมีเพื่อนคนหนึ่งที่ล้มอยู่ข้างหน้านั่นแหละผมชุบเขาแล้วแต่ทีนี้พอผมหันมากูก็โดนบูชาร์จอีกอ๋อ คิดว่าจะตายแล้วครับไอ้คนข้างล่างแม่งก็โดนไอ้ lurker คอมอีกอ้าวไปแล้วแต่พอดี โชคดีที่ไอ้คนที่ผมชุบอะผมลองดูย้อนดูแล้วนะคนที่ผมชุบเขาดันเขาช่วยยิงตรงหน้าประตูตรงนั้นจนเคลียร์หมดแล้วโชคดีครับไม่งั้นคงเวลาหมดก่อนเอาจริงๆนะเพราะว่าเขานั่นแหละเขายอมสละเหมือนกับผมชุบขึ้นมาแล้วเขายิงจนหมดเกลี้ยงประตูมันเลยเปิดนะครับทีนี้ แล้วเขาก็ซวยดันโดน lurker คอมนะนั่นไม่รอดเลยไอ้เพื่อนอีกสองคนผมตอนแรกผมก็มองไม่เห็นว่ามันอยู่ที่ไหนกันมันก็คงอยู่แถวสะพานวนขึ้นลานจอดรถชั้น2อะไรประมาณนั้นแถวๆนั้นน่ะ เขาเหมือนยืนตำแหน่งที่ save ตัวเองแต่พวกนี้เป็นอันนี้ผมยอมรับว่าเขาเชี่ยวชาญนะครับคือเขารู้ตำแหน่งว่าควรยืนตรงไหนแล้วจะปลอดภัยถ้าเกิดเล่นระดับที่ยากมากๆนะมันจะต้องมีตำแหน่งที่ยืนดีๆครับอย่างเช่นตอนแรกสุดอะ ตอน wave แรกที่เราเอารถนำรถบัสมาแล้วตรงจอดตรงนั้นนะ wave แรกที่เรารอปะทะนั่นน่ะ เขายืนอยู่แถวหลังเห็นไหมยืนอยู่แถวหลังรถบัสครับซึ่งมันเป็นวิถีอีกพวกโปรชั้นเซียนเขาทำกันผมก็แปลกใจเพราะว่าปกติผมไม่ค่อยเจอปกติผมเล่นผมก็จะยืนอยู่ข้างหน้าตรงลานตรงนั้นเลยครับปะทะกับหน้า wave ตรงๆไม่ได้ยืนอยู่หลังรถบัสครับ แต่คราวนี้ไอ้พวกนี้มันเซียนไง อันนี้ต้องเข้าใจครับคือผมเคยดูพวก pro player แบบ <laughs> พวกเก่งมากๆเล่นอ่ะแบบเวลาระดับที่มัน extreme ที่มันยากมากๆเขาไม่ยืนกันแถวหน้าครับมายืนแถวหลังในจุดระยะที่ปลอดภัย อันนี้ถือว่าเขาเป็นนะเก่งจริงๆนะครับ ผมก็เลยยืนมายืนตรงนี้บ้างก็ถือว่าเป็นการมายืนตรงนี้ช่วยเขาปะทะหลังรถบัสครั้งแรกเลยเพราะว่าเมื่อก่อนไม่เคยมีแบบนี้ <laughs> ที่ผมเล่นน่ะ อ่ะโอเค
Sounds like a hider.
I see them! Across the bridge! I'm gonna enjoy this. Check this out.
That's more like it.
The lurker is down.
We can't risk going in without you.
Eyes peeled. There's a hider. Take a look at this. Check it out.
Look what I found.
Take a look at this.
Rescue leader, we've reached you.
Moving out.
They're here. Reloading!
Get them off us!
Defend the bus! The bull is dead!
Take out the Hassan!
Reload! Firing stim boost!
There's Hassan! Finally dropped the bull! The big one's gone!
What's in here? Look at this!
Come check this out. This should hold them back. Steam boost.
Mowing them down. Quiet here.
Over here!
Careful, we've got a jumper. Rescue leader, why are we stopped?
Road barriers raised to keep civilians from jamming the port. We can lower them. I know there's a control panel nearby.
Copy.
Come get supplies here.
Take a look at this.
Oh, shit.
Look at this.
Lower the barriers!
Reload! Done! It's too much noise!
Looks jammed. I can't ram the barrier. It's lowering slowly, but it's working.
Eyes open. Expect a swarm.
Set up defenses! Use whatever you can find!
Ooh. Focus fire on the big one! Steam boost. Hazmat suit coming in! Locked and loaded. Hazmat is dead!
Finally dropped the bull!
Reloading!
Oh shoot, the big one's gone!
Oh, I need to be more careful.
Supplies here if you need them.
Eyes open for a lurker.
Check it out.
Do not let them through!
Loading fresh ammo!
Oh! There's hundreds! You don't stand a chance!
Protect the bus!
The barriers are dropping! Almost there!
Take down the hazmat!
Moving to a bigger tank.
I see a hazmat!
I see a big one!
Ha! Firing steam boost! I thought he'd never go down.
And that's it! Barrier's down! We're going through!
We're coming!
Did you ever see anything like that?
I've never killed anything before today.
Technically, they were already dead.
They're coming in! Stay away from the gas!
Looks clear. We're heading to the checkpoint.
Check this out.
Command, this is checkpoint 6. I have the last bus passing through on final approach.
Negative. The port perimeter is failing. I can't wait for them.
Command! Sir, I have 34 people on this bus.
Western gates are undermanned and taking a beating. If infected get through there, they have a straight shot to the port. I cannot risk it.
Command, this is Team 4. We'll head to the Western Gate. We won't let them through.
We'll hold, but if that gate falls, I have to leave.
Drive, rescue leader!
Thank you, Team 4. Do your best.
I've got eyes on the hider. I'm reloading. They don't see us. Stay quiet.
Hiroji, was LA this bad when you were there?
It was different.
How so?
A lot of guns, everybody's high, panic, bad combination.
Lurker neutralized! Come check this out.
Take a look at this.
I can work with this.
This looks loud.
The hider is dead!
Check it out.
Firing the steam boost!
Take a look at this.
There's one of the gates.
Check it out.
This is Team 4. We have visual on the gate.
They'll be here any moment. We need defenses!
Is there anyone else?
We have men defending Gate 2 on the other side of the channel. Set up in that parking garage
and check in with them. You'll have a clear line of sight for both gates.
They cleaned! Let them through! Look what I found.
Voltage grid ready.
Place. Somebody take out the loud one!
I see a bull!
Reload!
Big one's gone!
Hazmat suit coming in! Hazmat down! Look out for the gas! This will do.
Kill that screamer! Fast! Take a look at this.
This will do just fine.
Finally dropped the bull!
Hazmat suit is on the ground!
Somebody take out the loud one!
The big one's gone!
Gate 2. Team 4 has you covered from the parking garage.
Down!
Roger, Team 4. Holding for enemy contact.
Shit! Stand your ground! Under the bridge!
You are in my world now! Steam boost! The bull is dead! Take down that hazmat! You are in my
Hold the gate at all costs! I can't hold them! Stop them! No!
Steam boost!
Loudmouth down!
They should be ready for me!
Reloading!
I see a hazmat! Drop the hazmat!
We've got the enemy inbound on gate 2! Hundreds of them! Request fire support! No!
Somebody get on gate 2!
Shoot me!
They're getting over the gate! Bring them on!
Take down the bull!
Incoming from the cargo terminal!
They're coming in!
Firing the steam boost! Reload! Get back! They're climbing the gate! They're climbing the gate!
Shoot it! Shoot it! I see one hiding. Big one coming in!
Finally dropped the bull! Somebody take out the loud one!
This should help. You're welcome.
Screamer is silent! Is everybody okay?
Stay together. There's one
Learn to aim!
Team 4 to command. We stop them at the gates.
This time.
All civilian vehicles now aboard. Fall back to the port.
On our way.
Team 4, this is Rescue Leader. We'll see you on the ship.
Roger that, Rescue Leader.